สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว TOYOTA REVO สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆเลยนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับ Carryboy นะคะ เป็นสี่ประตูนะ เกียร์ออโต้อีกต่างหาก คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ
ภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ส่วนเลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ไม่แท้ไม่จริงแน่นอนนะคะ
หน้าจอแท้
หน้าจอ ทัชสกรีนได้นะ นี้ติดตั้งจากโรงงานเลย อ่า แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้ากระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะ คันนี้เป็นเบาะผ้าสภาพใหม่นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุไม่มีรอยขาด อ่ะด้านหลัง นี่เลย เป็นเบาะผ้าแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นเบาะผ้ารอบคันเลย อ่า เหยียดขาได้อยู่นะคะ ด้านหลัง คันนี้ก็คือล้อเดิมเนาะ อ่า ตัว Carry Boy ติดตั้งมาแล้วนะคะ
แครี่บอย
เป็นแบบนี้เลย อ่า ใช้งานได้ปกตินะ โช้คค่อนข้างแน่นเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ แน่นเนาะ
ไม่ค่อยเหมือนไม่ไม่ใช้อ่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> นี่เลย แม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีมากๆ
สวย
อ่า คันนี้สวยนะ วิ่งน้อย ลูกค้าวิ่งแค่
ไม่
สองหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง อ่ะ ช่วงล่างนะ
เดิมนะจ๊ะเดิมทั้งคัน
เดิมๆ ลูกค้าคันนี้เดิมทั้งคัน เดิมสุดเลยนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ ยางอะไหล่มีครบเลย ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่สหยานยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนรัตนทิเบศร์ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะ ลูกค้าขับรถเข้ามากันได้เลย จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติด เอ็ม อาร์ ที สถานีบางกระสอ ทางออกที่หนึ่งนะคะ อยู่ติดกับทางร้านเลย ทางร้านมีรถให้เลือกมากกว่าร้อยคันเลยนะคะ อ่ะมาถึงเครื่องยนต์คันนี้ดีกว่า
อ่าเครื่องยนต์คันนี้ สองจุดสี่ นะคะลูกค้าแน่นอนว่าปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แท้ เครื่องยนต์ รถคันนี้วิ่งมา สองหมื่นห้าพัน ลูกค้า
วิ่งน้อยจริง
รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ รถคันนี้ประมาณปีกว่าแล้วนะ ลูกค้าสภาพดีกริปเดิมมากนะคะ เดิมทั้งคันเลยนี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแล้วก็มีใบคุ้มครองให้จากสคบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราแวะมาดูที่ราคากันดีกว่า
อ่า คันนี้มาดูราคากันค่ะ
อ่าสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ